แกเลือกพระองค์ไหนฮะอาจารย์
ซุ้มกอซุ้มกอเล็ก
ซุ้มกอนะซุ้มกอเล็กก็คือสโลแกนของซุ้มกอคือ มีกูไม่มีจนนะพี่นะพระองค์นี้นะเดี๋ยวอาจารย์หนุ่มจะลองถ่ายพุทธคุณให้พี่
พี่ยื่นแขนมาเดี๋ยวพี่เอาจิตมาที่กลางฝ่ามือผมแล้วแตะเงี้ยแล้วเอาพลังงานจากพระไม่ผมแตะพี่
ยื่นแขนมันด้วย
แล้วพลังงานจากพระมา พี่แค่เอาความรู้สึกมาอยู่กลางฝ่ามือผม
ทั้งจิตนิ่งๆครับ
รับได้พี่นะ ได้ไหมเปลี่ยนมือก่อนเมื่อกี้ผมชาถ่ายหลายคนแล้วไง เหนื่อยรับได้นะ
คุณสาวว่าไงครับพี่รู้สึกยังไงฮะ
ได้ยินไหม
พี่รู้สึกไงรู้สึกไงครับ
รู้สึกนะ วูบวูบ
บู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 ฮะนั่นแหละฮะ
ร้อนร้อน นี่แหละครับใส่เลยนะฮะถ้าใส่
นั่นแหละครับคือพุทธคุณนะ ใส่แล้วพี่เลี่ยมใส่คอนะพี่เราจะได้กันโควิด
อันนี้พระอะไรนะคะ
ซุ้มกอ
ซุ้มกอครับ
ซุ้มกอเล็ก
กอ
ซุ้มกอเล็กมีกูไม่มีจนนะพี่สโลแกนท่านนะพี่นะขอให้พี่โชคดีนะครับ
เล็กซุ้มกอ ต้องใส่นะฮะ
ครับปกป้องได้ดีครับสวัสดีครับ